นี่ครับมาดูบอนไซนะครับที่อ่าโรบินสันร้อยเอ็ดนะครับอืมวันนี้มีแต่ต้นสวยๆเลย นี่สนทะเลสองต้นนี้อลังการมากเลย โอ้ต้นนี้ของเฮียตูนนะ สุดยอด สวยมาก ครับนี่ตะโกโอ้ โหนี่เหมือนโคนคู่เลย สวยมาก นี่เทียนทะเลยอด นี่ก็สนทะเลอีกต้นหนึ่งนะ โอ้สนทะเลเยอะนะวันนี้ สวยๆทั้งนั้นเลย
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
นี่ครับ
ท่าน
นี่ตะโก
ที่มา ช้อปปิ้งที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ร้อยเอ็ดแห่งนี้นะครับอีกสักครู่เราจะเริ่ม
เข็มหน้า นี่เทียนทะเลนะครับ
กิจกรรมการสาธิตการตกแต่ง
โอ้นี่มะขามแคระ
บอนไซสวยงามนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมการแสดงบอนไซและการประกวดบอนไซร้อยเอ็ดครั้งที่สองนะครับณศูนย์แห่งนี้นะครับ
มะขามแคระนะครับนี่มะขามแคระ เอามาให้ชมนะครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับได้มาจับจอง
สวยๆเลย
ปีที่แล้วนะครับเราจัดในธีมของ
พื้นที่
Gin of War นะครับก็เป็นการประกวดบอนไซธีมไม้ซากนะครับสำหรับปีนี้เราจัดในธีมของบอนไซ on the Rock ก็เป็นบอนไซเกาะหินนะครับได้รับการ สนับสนุนแล้วก็ได้รับได้รับการช่วยเหลือจากสปอนเซอร์ต่างๆที่ ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็มีพี่น้องคนรักบอนไซนะครับมาจากทั่วประเทศนะครับที่ส่งไม้เข้าร่วมการประกวด ซึ่งในปีนี้ ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับมีต้นไม้บอนไซเข้าร่วมการประกวดทั้งสิ้น หกสิบหก ต้นนะครับซึ่งกิจกรรมของเรา จัดมา ตั้งแต่วันที่ สิบแปด นะครับก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปการ paint กระถางบอนไซสำหรับเยาวชน วันที่สองจะมีกิจกรรมการทำลวดดัดนะครับจากอาจารย์ต้น ลวดดัดนะครับซึ่งเป็นศิลปินที่ มีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับแล้วก็เป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดส่วนวันสุดท้ายก็จะเป็นพิธีเปิดแล้วก็มีการประกวดบอนไซครับ ซึ่ง ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องคนรักบอนไซแล้วก็ประชาชนทั่วไปในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ท่าน ประธานชมรมบอนไซ ร้อยเอ็ด ผู้จัดการ ฝ่ายตลาด โรบินสันไลฟ์สไตล์ ผู้เข้าร่วมประกวดบอนไซ สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กับผม รู้สึกเป็นเกียรติ และยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานเปิดการจัดประกวดบอนไซร้อยเอ็ดครั้งที่สองในวันนี้ ซึ่ง จากคำกล่าวรายงานของประธานชมรมบอนไซที่มีความที่มีวัตถุประสงค์ในการจัดงาน ประกวดบอนไซครั้งที่สอง บอนไซ on the Rock เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการเพาะเลี้ยงบอนไซ อย่างแพร่หลาย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองตามนโยบายของรัฐบาล กระตุ้นเศรษฐกิจทำให้เกษตรกรและผู้สนใจมีรายได้เสริมจากการจำหน่ายบอนไซ และอุปกรณ์ต่างๆผลักดันให้ต้นกระเสียว เป็นต้นบอนไซประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่พบได้ทั่วไป ตามลุ่มน้ำเสียวในเขตพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดและก็ขึ้นตามหัวไร่ปลายนา โดยทางชมรมจะช่วย สนับสนุนเกษตรกรที่สนใจสามารถต่อยอดเป็นอาชีพหลักได้ และเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ไมตรี แลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิคการเพาะเลี้ยงบอนไซ ระหว่างผู้เพาะเลี้ยงบอนไซทั่วประเทศ นอกจากนี้การเพาะเลี้ยงบอนไซ ยังส่งเสริมให้เกิด Good Health and Well Being ซึ่งถูกกำหนดให้เป็นหนึ่งในสิบเจ็ดเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่สหประชาชาติร่วมกำหนดขึ้นเป็นวาระการพัฒนาในระดับโลก ที่ต้องบรรลุให้ได้ จุดเน้นก็คือ ความอยู่ดีมีสุข ทั้งกายและจิตใจของประชาชนในทุกช่วงวัย ซึ่งจากการวิจัยพบว่าการเพาะเลี้ยงบอนไซ สามารถส่งเสริมสุขภาพ ของร่างกายทั้งจิตใจ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ดีและสามารถและสามารถพัฒนาต่อยอดได้ ผมขอขอบคุณ ชมรมบอนไซร้อยเอ็ด ที่ ได้มีการจัดการประกวดบอนไซร้อยเอ็ดครั้งที่สองขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณโรบินสันไลฟ์สไตล์ ที่สนับสนุน และอำนวยความสะดวกตลอดจนการต้อนรับ กับผู้ เข้าประกวดบอนไซ ขอบคุณผู้เข้าร่วมประกวดบอนไซทุกๆท่าน หากไม่มีพวกท่านเข้ามาร่วมงานการประกวดในครั้งนี้ก็คงจะสำเร็จไปด้วย ลำบาก นะครับแล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ กับผม ขออำนวยอวยพรให้การจัดประกวดบอนไซร้อยเอ็ดครั้งที่สอง ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุวัตถุประสงค์ ที่กำหนดไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานการประกวดบอนไซร้อยเอ็ดครั้งที่สองณ บัดนี้ครับ